สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบอยฟอร์ดนะครับ คลิปนี้ผมจะพามารับชม Ford Everest Platinum นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย แรงบิดนะครับ สีดำ Absolute Black แต่งหล่อๆ เท่ๆ ทรงสุลต่าน พร้อมช่วงล่างจัดเต็มนะครับ มีแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามารับชมกันเลยครับ ก่อนส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ Ford Everest Platinum คันนี้ของน้องโอ๊ตและคุณแม่กุ้งนะครับ แต่งเต็มแต่งหล่อๆ รอบคัน เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าลูกค้า request ดีไซน์การแต่งเองทั้งหมดนะครับ ทั้งช่วงล่าง ล้อแม็ก ยาง แล้วก็ชุดแต่งนะครับ แรงม้าแรงบิดคันนี้บอกเลยว่าเหลือมากๆ ใครชอบสายลุยสายออฟโรดนะครับ แล้วก็ต้องการรถที่ ซี ซี torque สูงๆ ตัว วี หก จบแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะพามาแนะนำในส่วนสเปครถและก็ออปชันนะครับ อ่า ก่อนอื่นพาชมรอบคันกับดีไซน์การแต่งหล่อๆกันก่อน นี่ใส่ท่อ เจ ที ซี Titanium ด้วย ในส่วนของราคาตัวรถนะครับ ณ วันนี้ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับสำหรับ Ford ตัวท็อปสุด สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ตรงนี้คือต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าที่ค่อนข้างอัจฉริยะนะครับ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ความสว่างท็อปที่สุด หกพัน ลูเมนนะครับ สว่างและฉลาดมากๆ โดยส่วนตัวนะครับ ใครเคยขับรถขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ แล้วก็ทางเดินมืดมากๆนะครับ ไฟตัวนี้บอกเลยว่าอัจฉริยะดวงตานะครับ ดวงไฟนี้คือสามารถ calibrate ได้ตามองศาที่เราเลี้ยวเลย เราเลี้ยวซ้ายไฟก็เลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวขวาไฟก็ปรับองศาเลี้ยวขวาเองนะครับ เป็นไฟอัจฉริยะนะครับ นี่ฮะ Performance แอล อี ดี จะไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี ทั่วไปนะครับ ตรงนี้คือความสว่างคนละเรื่องกันเลย ส่วนด้านล่างไฟตัดหมอกนะครับ เปิดปิดออโต้ มีให้พร้อมเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุด และเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ก็มีให้พร้อมเช่นเดียวกัน กระจังหน้าใส่เป็นสำนัก Ford FORD นะครับ ดีไซน์สวยพร้อมไฟ แอล อี ดี สาม จุดข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เป็นไฟที่เปิดปิดออโต้นะครับ เราเปิดประตูหรือว่า on ผ่านกุญแจเนี่ยไฟก็เปิดเองเลยอ่าเราสามารถเลือกสีได้ สีส้มก็ได้ สีขาวก็ได้นะครับ สวยๆ สว่างๆ นะครับ นี่ครับ โฉมหน้าของไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ สว่างมากบอกได้เลยว่าเดินทางตอนกลางคืนปลอดภัยแน่นอนครับ ตรงนี้ มีแค่รุ่นขับสี่นะครับสำหรับไฟตัวนี้ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ คันนี้ก็ใส่เป็นชุดโช้คชุดโหลด Profender นะครับ โช้คสปริง strut ลูกหมากกันโคลง ปรับระยะอุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบครับ นี่ครับตัว sub tank ที่เขาว่ากันคืออยู่ข้างล่างนี้ฮะ จะเป็น sub tank สีแดงๆนะครับ ตรงนี้ปรับได้ แปด เบอร์นะครับ เบอร์หนึ่งนุ่มเบอร์แปดแข็งเราสามารถเลือกได้ ส่วนล้อแม็กกับยางตรงนี้เป็นยางโตโยนะครับ อาร์ ที ขนาดใหญ่ที่สุด สองเจ็ดห้า นะครับ ดอกยางต้องบอกเลยครับว่าตรงนี้คือสายลุยโดยเฉพาะนะครับร่องยางตรงนี้คือจะหนานิดนึง แล้วก็สามารถตะกุยได้ลุยออฟโรดได้ แต่ถ้าวิ่งในเมืองนะครับ ตรงนี้อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าในตัวดอกยางเนี่ยเน้นลุย นี่ครับ อาร์ ที Rough Terrain ดอกยางหนาๆนี้คือลุยได้ทุกที่นะครับ ตะกุยไปได้หมด ส่วนล้อแม็กเป็นแม็ก Flow Forming นะครับ สีดำเงาดีไซน์ก้าน วาย สวยๆแบบนี้ นี่ครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับแบบนี้ เติมลมยางให้พร้อมนะครับ พร้อมใช้งาน และส่วนที่ขาดไม่ได้ก็เป็นปั๊มเบรก Panamera นะครับ custom พร้อมจานขนาดท็อปที่สุด สี่ร้อยสิบ นะครับ มิล นี่จานสวยมากๆ พรุ่งนี้ครับก็เตรียมส่งมอบให้เจ้าของนะครับ พามารับชมและรีวิวกันก่อน ในส่วนของบอดี้รถนะครับ ตรงนี้คือด้านข้าง เขียนว่า วี หก นะครับ ตรงนี้คือเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เอเวอเรสต์ก็จะมีทั้งเครื่อง สองพัน และเครื่อง สามพัน เครื่อง สามพัน คือเป็นตัวท็อปที่สุดแรงที่สุดนะครับ ในส่วนด้านหลังก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ จะอยู่ในส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชุดปั๊มเบรกนะครับ หันหน้าขาวออกนะครับ หรือเราสามารถหันด้านดำออกก็ได้ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าด้านขาวเนี่ยดีไซน์จะสวยแล้วก็ดูหรูหรากว่านะครับ ยางสีดำตัวหนังสือสีขาวคือตัดกันได้สวยงามแบบพอดิบพอดีครับ ตามขอบกระจกก็เป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นแพลทินัมนะครับ สวยหรูหรานะครับ และด้านล่างนี้ครับ จะเป็นท่อ เจ ที ซี ไทเทเนียม เป็นท่อคู่นะครับ ตรงนี้คือใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่ท่อหลอกแต่อย่างใด เพราะว่าโดยเดิมนะครับ ตัวท่อด้านล่างเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่เป็นท่อคู่แบบนี้ มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้คือถ้าเราใส่ท่อคู่เนี่ย เขาจะเดินมาตรงนี้เลย คือเราถอดทั้งเส้นเลยครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ใช้งานได้จริง เสียงหล่อๆจริงนะครับ แล้วก็มีควันออกจริงนะ จากตรงนี้เลย ไม่ใช่ท่อแต่งนะครับ ส่วนท่อแต่งเนี่ยจะเป็นด้านข้างนี่ ตรงนี้เป็นชุดแต่งสำนัก เอ เค ซี ครับ เอ เค ซี Design มีให้เลือก วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ นะครับ ตรงนี้สามารถออกแบบได้ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า สามารถเปิดปิดออโต้ได้ครับ นี่ครับ สามารถเปิดผ่านด้านหลังก็ได้ ผ่านกุญแจหรือตัวรถก็ได้ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทางเราส่งคืนให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดโช้ค ชุดปั๊ม อุปกรณ์ต่างๆ ทางเราก็ส่งคืนให้ คันนี้เตรียมส่งมอบขึ้นสไลด์กล่องของขวัญนะครับ อุปกรณ์ครบเซตเลยคันนี้ หล่อมากๆ แต่งเต็มรอบคัน แต่งโหดมากครับ รถของน้องโอ๊คและคุณแม่กุ้งนะครับ สำหรับตัวยูโรห้านะครับ จะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้คือจะมีฝาถังน้ำมัน AdBlue นะครับ AdBlue อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นน้ำมันดีเซล AdBlue ครับ เราสามารถเติมได้ประมาณวิ่งได้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลครับ เราเติมครั้งหนึ่งเนาะ ตรงนี้สามารถเติมที่ศูนย์ฟอร์ดใกล้บ้านก็ได้ หรือว่าจะเติมปั๊มน้ำมันสาขาใหญ่ๆก็ได้นะครับ หากน้ำยา AdBlue หมดเกิดอะไรขึ้น รถสตาร์ทไม่ติดครับ <laughs> แต่สามารถวิ่งใช้งานได้ตามปกตินะ ตรงนี้คือเป็นมาตรฐาน Euro Five นะครับในการกรองไอเสียออกจากตัวรถ ซึ่งทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยสะอาดด้วย มีข้อดีหลากหลายครับ เราพามาดูภายในกันต่อนะครับ นี่ครับ สวยมากๆ สมราคานะครับ คันละสองล้านกว่า สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันบาทนะครับ ถ้ารวมค่าแต่งคันนี้ด้วยก็ตีไว้เกินสองล้านห้าแน่นอนครับ <laughs> ตัวเลขกลมๆสองล้านห้า up up แน่นอนครับ เพราะว่าใส่ชุดโหลดเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางทุกอย่างครบเซตด้วย นี่ครับภายในสวยหรูนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า อ่าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ มีระบบดุลหลังด้วย หากใครชอบเดินทางไกลๆนะครับ และต้องการเบาะที่นั่งสะดวกสบายเนี่ย เบาะตัวนี้บอกเลยว่าทำงานได้ดีนะ ใช้งานได้ดีใช้งานคุ้มมาก เดี๋ยวผมพาดูออปชั่นระบบภายในนะครับ นี่ครับ กดปุ่ม Push Start ฝั่งขวา หน้าจอครับขนาดใหญ่นะครับ สิบสอง นิ้ว ส่วนตรงนี้ก็คือ มัลติฟังก์ชันต่างๆ ในส่วนหน้าจอมีครบนะครับ อ่า นี่ครับ มีแจ้งน้ำมัน บาร์ ความเย็นเครื่องต่างๆ มีแจ้งครบนะครับ ตรงนี้ก็พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน สามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ ระบบ Cruise Control Radar Cruise Control ตรงนี้ก็เป็นระบบฟังก์ชันในการเลื่อนหน้าจอต่างๆนะครับ ข้อมูลต่างๆ สามารถสั่งการผ่านระบบตรงนี้ได้เลย รับสายวางสายคือมีให้ครบนะครับ นี่ครับภายในฟังก์ชันเกียร์เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ ก่อนเลื่อนเรากดปุ่มข้างบนนะ นี่ครับเนี่ยมีปุ่มข้างบน กดปุ๊บเลื่อนถอยหลัง เลื่อนไปหน้าก็ได้ ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายนะครับสำหรับหัวเกียร์ตัวนี้ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นฟังก์ชันนะครับ ขับสอง ขับสี่ โฟร์ Low โฟร์ เอ นะครับ มีให้ครบ โฟร์ เอ คือระบบขับเคลื่อนช่วงล่างแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะรุ่น Platinum อย่างเดียว รุ่นอื่นๆนะครับ Everest ขับสอง Wildtrak Titanium ไม่มีนะครับ ตรงนี้เป็นโหมดขับขี่ที่มีแค่รุ่น วี หก เท่านั้นนะครับ จำเพาะมากๆนะครับ ตรงนี้มีเดินกล้องอุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบนะครับ ตรงนี้คือกล้องหน้า Ford บันทึกเหตุการณ์อยู่ตรงนี้ครับ หน้าจอสามารถสัมผัสก็ได้ หรือว่าจะสั่งการผ่านตรงนี้ก็ได้ครับผม นี่ฮะ เอ ซี ระบบต่างๆ สัมผัสเปิดออโต้โฮใช้งานฟังก์ชันต่างๆ รถยนต์ นี่ครับ เดินเบานานสุด สามสิบ นาที เตือนการตรวจจับกุญแจ ออปชั่นดูกล้องรอบคัน อ่า ผมขอจะตั้ง เกียร์ อาร์ นะครับ นี่ครับตั้งเกียร์ R ก็จะเห็นกล้องสามร้อยหกสิบรอบคันนะครับ ออปชั่นครบมากๆคันนี้ ใครที่เน้นใช้งานยาวๆนะครับ ออปชั่นครบๆรถแต่งสวยๆ คือตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับ Ford Platinum วี หก นะครับ สำหรับตัวแอร์ก็มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ฝั่งซ้าย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฝั่งขวาสุด สี่ นะครับ ช่องเก็บเงินสัมภาระต่างๆ interior ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ สวยมากๆ เนียนมากๆ เป็นสายไฟ Ambient Light ข้างใน จะมีแค่ไฟสีน้ำเงินนะครับ แต่บอกเลยว่าแค่สีน้ำเงินนี่ก็สวยดูดีมากๆนะครับ มันทำให้ความรู้สึกหรูหรา นี่ฮะ สวยมากๆ สีดำนะครับ ดีไซน์การตกแต่งทั้งหมดคือล้วนเป็นสีดำหมดเลย ไม่มีสีอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak เนี่ย ดีไซน์การเดินด้ายเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ในส่วนรุ่นนี้คือสีดำสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นแพลทินัมเขียนว่าสีน้ำเงิน ตามชุดนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็มีสัมภาระนิดนึงนะครับ เป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่ทางเราจัดคืนให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Ford Everest Platinum นะครับ ใครชอบรถยนต์คันใหญ่ๆ เครื่องยนต์แรงๆ ครบจบในคันเดียวนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย ชอบแต่งแบบไหนอยากได้แบบไหน ทักหาบอยได้นะครับ บอยฟอร์ดพระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ